วันนี้ผมถ่ายทำวันที่ สิบสี่ เดือนกรกฎาคมนะฮะ โทรไลน์เบอร์นี้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า แปด ศูนย์ แปด เก้า แปด หก แปด แปด แคปหน้าจอนะครับพี่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเบอร์เจ็ดเดี๋ยวผมจะมีโปรบ้างนะครับวันนี้นะฮะ ไลน์ถือว่าจัดสุดละเบอร์เจ็ด ตัดเองทำเองนะครับ ส่วนใหญ่จะที่นี่ทั้งหมดเลย อันนี้เป็นอุปกรณ์วางกล้องนะครับ จะต้องสูงนิดๆถ้ามันต่ำเกินไปเนี่ยมันจะตัวเลเซอร์อะไรต่างจะบังกันเอง อันนี้เป็นอุปกรณ์ นะครับไปเล่นกับตัวเด็กๆหน่อย เสียงแหบมาตั้งแต่ปีใหม่นะครับ ก็เลยไม่ได้รีวิวเลยขออภัยด้วยนะครับ เพิ่งจะคุยได้เริ่มเมื่อวานนี่แหละนะครับเริ่มจะมีเสียงบ้างนี้ก็ยังแหบอยู่ โอเค อุปกรณ์ จริงๆนะอุปกรณ์เราก็ <coughs> ประมาณนี้ นะครับ ที่ยังไม่ได้ส่งก็จะมีของขอบพระคุณเอ่อ เอ่อคนดังนะฮะของคุณพี่เคนน้อยนะครับ ที่เอาไปรีวิว แล้วก็ชื่นชอบในหนังสติ๊กนะครับ อันนี้ของคุณพี่แกว่าจะส่งไปให้เล่นๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวส่งให้พรุ่งนี้ เออนะครับ ถือว่าสวยดี ผมทำเป็นลังตัวสแตนเลสให้นะครับ ก็ลื่นดี ส่วนอุปกรณ์นะครับ อันนี้ก็มีของคุณชื่นนะครับจะส่งพรุ่งนี้ นอกนั้นส่งไปหมด ส่งทุกวันนะครับ พี่ของผมส่งจะอยู่ประมาณ ยี่สิบถึงสี่สิบ ท่านต่อวัน ฝ่ายผลิตก็ผลิตไปนะครับ ฝ่ายจะส่งก็จะส่งไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเรื่องอุปกรณ์นะครับเอ่อตัวปืนตัวใหม่ๆเป็นไงบ้างก็ประมาณนี้ เป็นทรงกำคอ ร่องนิ้วนะครับ มีร่องแก้มด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็มีร่องนิ้วนะตรงประมาณนี้ ร่องนิ้วเนี่ยเขาจะเก็บงานได้สวยมากพี่นะครับ เก็บงานละเอียดหมดเลย โครงไกลต่างๆวางกลางนะครับ ตัวขากล้องยกสูงนิดๆนะครับ ไม่รู้จะตีตรงไหนละสวยดี ตัวเหล็กกาวไนท์เป็นตัวใหม่ล่าสุดเอ่อตัวใหม่มันก็จะฟิตเปี้ยเลยครับ ตัวง่ามต่างๆประมาณนี้นะครับเนี่ยลองง้างไว้ คือมันจะไม่แทบจะไม่ขยับเลยคุณพี่นะครับ ฟิตเปี้ยตัวยางนะครับเอ่อเป็นตัวใหม่ ยางนะครับ ตัวยางตัวนี้มันจะเหมือนเดิม แต่ว่าตัวผ้ารองเนี่ยมันจะทนมาก จะไม่เหมือนในตัวเงาๆนะที่เราเคยเห็นนะครับ จะขาดง่าย ผมคัดทั้งหมดเลยนะครับ อัปเดตเรื่องเรื่องตัวยาง แล้วก็ตัวยางปิดด้านหน้าตัวหัวน็อตแรงต่างนะครับ ตัวพันท้ายตัวหลักๆเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้จะโปรนะครับ แบบทรงนี้มีเยอะนะครับ น่าจะเป็น สี่สิบห้าสิบ ตัวทรงนี้นะครับ จะเหมือนกันหมดเลย แต่ว่านี่ผมจะเป็นพันท้ายที่คัดมานะครับ จะมีแถบเบอร์ศูนย์นะครับ เบอร์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดประมาณนี้นะครับไปไปดูกัน มีตัวเบอร์ศูนย์นะครับเอ่อเป็นพันท้ายแบบนี้สต็อกค่อนข้างเยอะเลย เป็นตัวทรงไม้ประดู่ทรงมือสอด แบบนี้นะฮะทรงนี้ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ผมโปรเลยนะครับพี่ โปรวันนี้วันที่สิบสี่เบอร์ศูนย์นะครับ ผมโปรให้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ สนใจคุณพี่ทักแชท เอ่อ วันนี้เลยนะครับพี่ทักแชททักไลน์มาเลยเบอร์นี้ผมโปรพันห้า โปรนี้ผมเป็นโอนนะคุณพี่ไม่ได้รับเป็นปลายทางนะครับส่วนปลายทางก็ปกติรับอยู่แล้วตัวปลายทางส่วนทุนพี่จะเอาปลายทางนะครับราคาตัวนี้ สองพันห้าร้อย ลดให้เหลือ สองพัน ค่าจัดส่งหนึ่งร้อยห้าสิบก็จะเป็น สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ส่วนพี่จะโอนผมโปรให้นะครับเบอร์ศูนย์เนี่ยวันนี้เอาแค่พันห้าร้อยพอนะครับแบบนี้มีเยอะนะนู่นอยู่ข้างในนู่นก็มีนะครับพี่ แถบทั้งหมดเลยเนี่ยด้านนี้ก็มีสต็อกเยอะนะครับแล้วก็มีที่กำลังประกอบให้อยู่แต่ที่ผมคัดมาก็คือ เอ่อไร้ตำหนิเลยนะครับถือว่าถือว่าสวยเอาพันห้าพอตัวนี้นะเบอร์ศูนย์นะครับ ชุดบนเหมือนกันหมดเลยไม่ไม่ต้องคิดเรื่องความแม่นอะไรต่างๆมันจะเหมือนกันหมดแต่มันแตกต่างแค่ตัวพันท้าย เบอร์หนึ่งนะครับเป็นยังไงบ้างเบอร์หนึ่งผมก็คัดมาให้แล้ว นะครับลวดลายก็ถือว่าสวยดี ลงตัวดีนะครับเอ่อมีตาไม้บ้างนะครับเป็นทรงประมาณนี้นะครับ หรือว่าจะเอาตัวอื่นๆอะไรต่างๆก็ทักเข้ามาพี่นะครับ อย่างเงี้ยตัวนี้ก็น่าสวยไหม ตัวนี้ก็สวยดีมันมันก็สวยเหมือนกันพี่ทักเอาเลยแล้วกันจะเอาตัวไหนนะครับแต่เป็นเบอร์หนึ่งตัวนี้แล้วกันนะครับผมโปรให้เหลือ เหลือสองพันนะครับลดให้สองพันบาท นะครับ จัดส่งได้เลยไม่ต้องรอนะครับ คุณพี่เห็นหลายๆค่ายตอนนี้นะมีปัญหาเรื่องการจัดส่งนะครับรับเงินลูกค้าก่อนแล้วก็จัดส่งนะครับบางท่านนี่หลายเดือนมากสี่ท่านเอ่อสี่เดือนห้าเดือนต่างๆนะครับ สั่งของชาตินี้ไม่รู้ชาติ <laughs> ได้ชาติหน้าหรือเปล่าอะไรต่างๆนะครับที่นี่ไม่มีแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นตัวไม้ประดู่ทรงหนาขึ้นหน่อยนะครับชอบทรงหนาๆนี้นี่ก็เป็นตัวนี้เบอร์สองครับราคาเดียวกันหมดเลยชุดบนตัวเดียวกันนะครับก็สวยไปคนละแบบกัน นะฮะ ฟืบหรือจะทักมาเอาเป็นเบอร์สองประมาณนี้แล้วก็จะดูตัวอื่นๆอย่างเงี้ยก็ใช่พี่เหมือนกันหมดเลยเนี่ยตัวนี้ก็เป็นตัวเดียวกันนะครับบล็อกเดียวกัน นะครับแถบด้านในอะไรต่างๆเอาผมโปรให้เหลือพันสองนะครับเอ่อโปรให้เหลือสองพันโทษทีกันพี่นะครับ ยังแหบอยู่ ตัวนี้เป็นไม้ขี้เหล็กเบอร์สาม ก็ถือว่าสวยสุดแล้วตอนนี้เราคัดมาให้แล้วนะครับเบอร์สามชุดบนตัวเดียวกันนะครับ ตัวนี้ใช้ยางหกมิล เจ้ายางตัวไหนก็ทักมาเหมือนกันผมตัดเองทำเองนะครับที่นี่นะครับตัวยาง เอ่อโปรเบอร์สามนะครับ เป็นไม้ขี้เหล็กไม้ขี้เหล็กมันจะเหนียวกว่าไม้ ไม้ประดู่นะครับแข็งกว่า แต่โดยรวมก็โอแหละนะครับส่วนเบอร์สี่นะครับ เบอร์สี่คืองามหรือวะ เบอร์สี่เป็นไม้ประดู่ลายนะครับนะดูแล้วไม่น่าใช่ประดู่นะในเป็นชิงชันนะครับโปรสองพันเหมือนกันนี้แหละพี่นะครับเบอร์สี่เร็วเด้อนะครับถ้าช้าก็ดูตัวอื่นนะครับถ้าไม่ทำมันก็จะเป็นตัวอื่นๆให้เอ่อตัวอื่นๆก็จะเป็นตัวประมาณนี้นะครับมันก็สวยเหมือนกันพี่ทักมาเลยแบบนี้นะครับเอ่อช่วงชักเดียวกัน เจ็ดสิบเบอร์ห้าต่อไปนะครับ เบอร์ห้านี้จะเป็นตัวช่วงชักแปดสิบเซนนะครับพันท้ายจะเป็นตัวเดียวกันกระโจมมือจะยาวกว่านิดๆเบอร์ห้านะครับแต่ว่าที่สิ่งที่แตกต่างก็จะเป็นเรื่องยาง เป็นยางขนาดหกมิลแปดเส้นตัดเองทำเองนะครับช่วงชักแปดสิบเซนยาวขึ้น มันก็เหมือนกับปืนตำรวจนะครับปืนสั้นกับปืนยาวนะครับไรเฟิลอะไรต่างๆนะครับเอ่อยิงระยะไกลๆจะสู้ตัวยาวๆไม่ได้ช่วงชักยาวๆไม่ได้พี่เพราะว่าระยะส่ง ลูกแรงต่างจะดีกว่าไปได้ไกลได้ดีกว่านะครับบ้าพลังหน่อยก็เล่นด้านนี้ นะครับชอบกระทัดรัดแรงต่างใส่ในรถยนต์แรงต่างก็เล่นตัวสั้นลงมาหน่อยแบบนี้นะครับช่วงชักเจ็ดสิบตัวนี้จะเป็นแปดสิบเซน ต่างกันสิบเซนนะครับยาวโดยรวมเท่าไหร่เมตรยี่สิบห้าครับตัวนี้ตัวนี้ก็อยู่ประมาณเมตรสิบ รถยนต์เราก็คือเมตรสี่สิบนะครับส่วนเบอร์หกนะครับ เบอร์หกนะครับมันจะสวยตรงตรงประดู่ตรงนี้นะพี่ไม้ประดู่นะครับแต่มันทรงอะไรก็ไม่รู้ เห็นลายมันสวยดีเบอร์หกนะครับทักมาเลยครับพี่สองพันห้า โปรครับโปรวันนี้แหละวันที่สิบสี่ส่วนถ้าไม่ทันนะครับคุณพี่ไม่ทันอยู่แล้วเพราะลูกค้าเยอะที่นี่นะครับ รอบก่อนผมโปรไปยี่สิบหกตัวปรากฏว่าลูกค้าทักเยอะมากหกสิบตัวเลยนะครับก็คือจำเป็นก็หาตัวอื่นให้ มันก็เหมือนกันนั่นแหละนะครับแทบไม่ได้ติดเบอร์อันนี้ราคาเดียวกันหมดเลยครับสองพันห้าโปรคืนนี้นะครับ เนี่ยถ้าไม่ทันก็ดูเอาตัวอื่นๆอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ เบอร์หกส่วนเบอร์เจ็ดลายจัดสุดจะเป็นตัวนี้นะครับแต่ว่ายังไม่ได้ประกอบนะครับ มันยังไม่ประกอบ ทำอะไรด้วยตัวร้อยตัวน้อยเนี่ย นะฮะ เอ่อลายจัดสุดแล้วตัวนี้นะครับเพียงแค่ยังไม่ได้ประกอบประกอบพรุ่งนี้ส่งได้พร้อมกันกับชุดนี้นะครับตัวที่ผมโปรอยู่ สามพัน นะฮะตัวที่แถมเลเซอร์ให้ มีเลเซอร์ให้ด้วยครับ สองพันห้าร้อย ก็เหมือนกับเหมือนกันแหละถ้าจะเอาตัวนี้นะครับบังคับเลเซอร์เลเซอร์มันก็ ยิงง่ายพี่นะครับเลเซอร์ไปดูไหม ทำอะไรตัวเล็กมันตัวนี้เลเซอร์นะครับ เลเซอร์แสงเขียวชาร์จได้นะครับแสงแดงเอ่อกลางวันจะมองไม่เห็นนะครับแสงเขียวเนี่ยมันจะตัดกับพระอาทิตย์มันจะคนละสีกันเสร็จแล้วไอ้ตัวเส้นผ่าศูนย์กลางในลำแสงเนี่ยจะใหญ่กว่าสีเขียวจะใหญ่กว่านะครับเวลาตั้งเลเซอร์นะครับไม่ใช่ไปตั้งมั่วๆนะคุณพี่ต้องตั้งแบบนี้ผมใช้กล้องหลังนะครับ เอ่อด้านซ้ายเนี่ยนะครับจะตั้งไฟออกทางซ้ายไปทางขวานะครับด้านบนก็คือลงลูกไปทางไหนคุณพี่ก็ตั้งไปตามเท่านั้นเนี่ยเนี่ยตั้งแบบนี้ให้ถอดตัวนี้ออกนะครับมันจะมีที่ตั้งอยู่ นะครับลองดู เอ่อเนี่ยตัวแสงไฟไหมครับเสร็จแล้วเราก็ตั้งเอา เลเซอร์นะครับ โอเคนะครับส่วนตัวเลเซอร์ถ้าเกิดสนใจก็คืออยู่ที่ห้าร้อยมีแท่นชาร์จมีอุปกรณ์ให้ครบนะครับอยู่ในชุดอยู่แล้ว ส่วนเอ่อเรื่องลูกผมมีแถมให้นะครับถ้าเป็นลูกแปดมิลเนี่ยจะอยู่หนึ่งร้อยสี่สิบห้านัดเก้ามิลจะอยู่ประมาณร้อยนัดนะครับก็เฉลี่ยค่าคล้ากันให้ นะครับตัวเก้ามิลก็เหมาะกับล่าสัตว์ใหญ่หน่อยใกล้ๆไม่ไม่ไกลมากนะครับระยะสักยี่สิบเมตรแรงลงมาจะยิงดี นะครับถ้าแปดมิลก็ยิงโอ้ได้หมดแล้วพี่นะครับไกลๆก็เล็งขึ้นเอา โอเคขอบพระคุณฝากกดติดตามด้วยพี่ถ้าไม่กดติดตามนะครับเวลาทีผมไลฟ์สดเดี๋ยวเสียงหายเดี๋ยวมันจะหากันไม่เจอนะครับในอุปกรณ์ที่เราทำกันอยู่นะครับ ก็โอเคอยู่เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ศูนย์ เอ่อเก้าแปดศูนย์แปดเก้าแปดหกแปดแปดนะครับ นะแล้วก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ค่อยว่ากันอุปกรณ์นะส่วนวันนี้ผมผมโปรเป็นตัวสวยให้นะครับแล้วก็ ข้อดีก็คืองามจะตรงปกนะครับเอ่อตรงปกนะครับ จะเกี่ยวกับเสียงแหบว่าคือคือว่าบ่ชัดวะ นะครับ มันจะตรงปกเวลาคุณพี่เลือกเลือกเอาตัวไหนก็คือได้ตัวนั้นเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปสั่งเขาทำนะครับ เอ่อบางค่านี่เองอยู่ที่ไม่ได้ว่าติว่าใครนะคุณพี่ผมเป็นห่วงนะครับ เวลาสั่งทำต่างๆ ใช้เวลานะครับ นัดเดือนหนึ่งกับปาไปสามเดือนสี่เดือนต่างๆ ที่นี่คุณพี่สั่งวันนี้คืนนี้พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ผมจัดส่งเลยนะครับพรุ่งนี้วันจันทร์ ส่งได้เลยนะครับ ส่งวันจันทร์ถ้าไม่ทันมันก็ส่งวันอังคารเท่านั้นแหละอาจจะล่าช้าวันหนึ่งเพราะลูกค้าสั่งเยอะนะครับมันมันกับแพ็กว่าทันเนาะคนเกลื่อน โอเค ขอบพระคุณครับไปแล้วนะฮะเบอร์โทรเบอร์นี้นะครับ ฝากกดติดตามด้วยด้วย ขอบพระคุณครับ